สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 16 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดี อำเภอแกลง จังหวัดระยอง วันนี้นะครับนำวัตถุมงคลหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่มาให้ทุกๆท่านได้รู้จักแล้วก็รับทราบข้อมูลกันนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับเป็นชุดล็อกเก็ตครับ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมครับ ชิ้นแรกนะฮะที่นำเสนอนะครับเป็นล็อกเก็ตนะฮะสี่เหลี่ยมนะครับ พิมพ์ทรงเนี้ยนะครับ โดยล็อกเก็ตทรงสี่เหลี่ยมเนี้ยนะครับโดยมีหลวงปู่นะครับ นั่งอยู่ตรงกลางนะครับด้านบนของ ล็อกเก็ตนะฮะก็จะเป็นยัน 5 รอบๆก็จะเป็นยันก็เรียก สารพัดกันนะครับ กัน รายได้หลายๆอย่างนะครับ มาดูด้านหลังองค์พระนะครับ นี่เป็นสแตนเลสนะครับ ด้านหลังนะฮะจะเป็นยัน 5นะครับ มีการตีโป่งนะฮะตีโป่งแล้วเข้ารูประหว่าง รูปหลวงปู่นะฮะยันสารพัดเนี่ยนะฮะกับ โลหะนะครับเข้ารูปเป็นชุดนะฮะถัดมาครับอีกองค์หนึ่งนะฮะเป็นล็อกเก็ตเช่นกันนะครับ นะฮะเป็นล็อกเก็ตรูปหลวงปู่ ครึ่งองค์นะครับ ลงสีน้ำเงินนะครับ ด้านหลังเช่นกันนะฮะเป็นลักษณะของยัน 5นะครับ ลักษณะเป็นทรงลีนะฮะ ตีโป่งนะครับ นะฮะเข้ารูประหว่างโลหะกับตัว รูปหลวงปู่นะครับ ครับทั้งสององค์นะฮะ ล็อกเก็ต2รายการนะครับ 2รายการนี้คาดว่า ไม่ทันหลวงปู่นะครับเป็นรุ่นหลังๆที่ผู้ศรัทธาผู้สานิกชนนะครับเลื่อมใสในตัวหลวงปู่นะฮะจัดทำขึ้นนะครับ เป็นรุ่นไม่ทันหลวงปู่นะครับแต่เนี่ยด้วยความ ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับเราก็จำเป็นจะต้องเก็บรวบรวมไว้ทั้งที่ทันและไม่ทันนะเพื่อจะได้ ทุกๆท่านได้มีโอกาสศึกษานะฮะวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ไปด้วยกันครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ